สวัสดีครับ อยู่กับเพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำให้น้ำอ้อยสดมีสีสวยน่ารับประทาน สีของน้ำอ้อยสดก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจของลูกค้าในการซื้อน้ำอ้อยสด ถ้าหากน้ำอ้อยสดของเรามีสีเหลืองอมเขียวหรือเขียวอมเหลือง ย่อมเป็นที่ดึงดูดสายตาของลูกค้าที่เดินผ่านให้ยอมควักกระเป๋าซื้อน้ำอ้อยสด แต่หากสีน้ำอ้อยของท่านออกสีน้ำตาลหรือสีดำ ย่อมส่งผลกระทบต่อยอดขายของท่าน นั่นก็จะเป็นปัญหาสำคัญของคุณ ถ้ามันเป็นอาชีพหลัก เพราะอย่าลืมถ้าคุณต้องมีลูกเมียหรือคนที่คุณรัก รอใช้เงินจากสิ่งที่คุณทำ เรามาดูกันเลยว่าจะทำอย่างไร ให้อ้อยมีสีสวยน่ารับประทาน หนึ่ง เลือกอ้อยที่มีอายุแปดเดือนขึ้นไป จนถึงหนึ่งปี สอง ปอกหรือขูดผิวอ้อยให้สะอาด สาม ใช้ผ้าขาวบางกรองก่อนลงขวด สี่ เมื่อคั้นเสร็จควรรีบน็อกน้ำแข็งทันที ห้า ในการโชว์น้ำอ้อยในโถแก้ว ควรใช้น้ำอ้อยสดคั้นใหม่ๆ หากสีเริ่มเปลี่ยนแนะนำให้กรอกใส่ขวดแล้วน็อกน้ำแข็ง จากนั้นก็คั้นอ้อยที่เราปอกหรือขูดผิวมาแล้วลงไปใหม่ในโถโชว์ แนะนำให้คั้นลงไป สามถึงสี่ ลิตร ซึ่งในการที่น้ำอ้อยจะเปลี่ยนสีเร็วหรือช้าในโถโชว์ก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของอ้อยอายุอ้อยและการปอกหรือขูดผิวอ้อยด้วย หากคุณทำให้สีของน้ำอ้อยสวยน่ารับประทาน นั่นก็หมายถึงเงินในกระเป๋าของคุณก็จะมากขึ้น บางครั้งคนเราก็ตัดสินจากภายนอก ก่อนที่จะได้ชิมน้ำอ้อยสดของเรา ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่พ่อค้าแม่ค้าน้ำอ้อยสดทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดแจ้งเตือนให้เพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ